รู้ไหมว่ากรุ๊ปเลือดของคุณอาจเป็นกุญแจสำคัญในการคาดการณ์ความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงต่างๆ มาค้นหาความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนี้กัน เพื่อให้คุณรู้เท่าทัน และดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่เพื่อให้เกิดความหวาดกลัวเปล่าๆ เช็คความเสี่ยงโรคร้ายจากกรุ๊ปเลือดรู้ไว้ไม่ใช่ให้กลัวแต่เพื่อดูแลตัวเอง หลายคนคงคุ้นเคยกับระบบกรุ๊ปเลือดในแบบ เอ บี โอ มาจากการบริจาคเลือดหรือรับเลือดเท่านั้นแต่แท้จริงแล้ว แอนติเจน ที่ใช้แบ่งกรุ๊ปเลือดเหล่านี้ไม่ได้อยู่แค่ในเม็ดเลือดแดงเท่านั้นนะครับ มันกระจายอยู่ในเซลล์ต่างๆทั่วร่างกายด้วยสิ่งนี้ จึงจุดประกายให้งานวิจัยทางการแพทย์จำนวนมากศึกษาความเชื่อมโยงทางสถิติระหว่างกรุ๊ปเลือดกับความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ แม้ว่าจะยังเป็นเรื่องที่กำลังถกเถียงกันอยู่นะครับ แต่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป บทความนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อทำนายว่าคุณจะป่วยแน่นอน เพราะสุขภาพของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรุ๊ปเลือดเพียงอย่างเดียว ปัจจัยหลักๆที่ควบคุมสุขภาพเราได้ดีกว่าคือไลฟ์สไตล์ประจำวันเช่นการกินอาหารที่มีประโยชน์การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการจัดการกับความเครียดอย่างเหมาะสม ซึ่งมีอิทธิพลต่อสุขภาพมากกว่ากรุ๊ปเลือดหลายเท่าเลยทีเดียวตัวอย่าง เช่นหากคุณสูบบุหรี่เป็นประจำแม้กรุ๊ปเลือดจะดูแข็งแรงแต่ความเสี่ยงต่อโรคหัวใจก็อาจเพิ่มขึ้นได้ง่ายๆ กรุ๊ปเลือด O แข็งแรงในหลายด้านแต่ต้องระวังกระเพาะอาหารเป็นพิเศษ ผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด O มักถูกเรียกว่ารองรับสากลในการบริจาคเลือด และมีข้อได้เปรียบในด้านสุขภาพหลายอย่าง โดยเฉพาะความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และลิ่มเลือดอุดตันที่ต่ำกว่ากรุ๊ปอื่นอย่างเห็นได้ชัดแต่จุดที่ต้องจับตามองสำหรับคนกรุ๊ป O ก็คือระดับกรดในกระเพาะอาหารที่สูงกว่าคนอื่น รวมถึงโอกาสติดเชื้อแบคทีเรีย H ไพโลรีที่ง่ายกว่าซึ่งอาจนำไปสู่โรคแผลในกระเพาะอาหาร หรือที่เรียกว่าเพทิคัสเซอร์นอกจากนี้ยังอาจมีปัญหาเลือดแข็งตัวช้า และบางการศึกษายังชี้ว่าอาจเชื่อมโยงกับภาวะไทรอยด์ทำงานผิดปกติด้วย ซึ่งหากไม่ดูแลอาจจะส่งผลถึงระบบฮอร์โมนและพลังงานในร่างกาย กรุ๊ปเลือด A ความเสี่ยงสูงต่อโรคหัวใจและมะเร็งกระเพาะอาหาร คนกรุ๊ปเลือด A มีแอนติเจน A บนผิวเซลล์ ซึ่งดูเหมือนจะสัมพันธ์กับความเสี่ยงสุขภาพบางประการอย่างชัดเจน โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดหัวใจที่มีสถิติสูงกว่ากรุ๊ป O อย่างมีนัยสำคัญ และนี่คือส่วนที่น่าสะดุดใจ ความเสี่ยงต่อมะเร็งกระเพาะอาหารที่สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่ากรุ๊ปอื่น เพราะเลือดอาจมีความหนืด และเกิดลิ่มได้ง่ายกว่านอกจากนี้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียด มักสูงกว่าและอาจตอบสนองต่อความเครียดได้เร็วกว่าคนอื่น ทำให้จำเป็นต้องฝึกเทคนิคผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิเพื่อป้องกันไม่ให้สุขภาพจิตและร่างกายกระทบกัน กรุ๊ปเลือด B ต้องใส่ใจระบบเผาผลาญและระดับน้ำตาลอย่างพิถีพิถัน กรุ๊ปเลือด B มีแอนติเจน B ที่เชื่อมโยงกับระบบภูมิคุ้มกัน และการเผาผลาญในร่างกายทำให้มีจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะโรคเบาหวานชนิดที่สองที่สูงกว่ากรุ๊ป O ตัวอย่างเช่น คนกรุ๊ป B อาจต้องควบคุมอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงเพื่อป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงต่อมะเร็งตับอ่อนสูงกว่ากรุ๊ป O เหมือนกับกรุ๊ป A และ AB แต่ตรงข้ามกันกรุ๊ป B อาจเสี่ยงต่ำต่อโรคนิ่วในไต ซึ่งอาจเป็นผลมาจากการดื่มน้ำเยอะๆเพื่อสนับสนุนการเผาผลาญที่ดี กรุ๊ปเลือด AB ต้องดูแลสมองและหลอดเลือดอย่างใกล้ชิด กรุ๊ปเลือด AB เป็นกรุ๊ปที่หายากที่สุด และดูเหมือนจะรวมความเสี่ยงของทั้งกรุ๊ป A และ B เข้าด้วยกัน โดยจุดสำคัญคือความเสี่ยงต่อโรคหัวใจสูงกว่ากรุ๊ป O และโรคเบาหวานชนิดที่ สอง เหมือนกรุ๊ป B มีงานวิจัย ที่น่าสนใจชี้ว่าคนกรุ๊ป AB อาจเสี่ยงต่อปัญหาด้านการรับรู้และความจำเช่นภาวะสมองเสื่อม ในวัยชราสูงกว่ากรุ๊ปอื่น ทำให้ควรฝึกสมองด้วยการอ่านหนังสือหรือเล่น ปริศนาเพื่อรักษาความเฉียบคม และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ บางคนอาจโต้แย้งว่ากรุ๊ปเลือดไม่ได้เป็นตัวกำหนดเดียวแต่พันธุกรรม และสิ่งแวดล้อมมีบทบาทมากกว่าอย่างไรก็ตามการรู้ข้อมูลนี้ช่วยให้คุณวางแผนป้องกันได้อย่างมีเป้าหมาย รู้ไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงโรคไม่ใช่ตื่นตระหนก ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวโน้มสถิติที่เชื่อมกรุ๊ปเลือดกับความเสี่ยงโรคเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะป่วยแน่ๆ สิ่งสำคัญคือใช้มันเป็นแรงบันดาลใจในการปรับไลฟ์สไตล์ไม่ว่าคุณจะกรุ๊ปเลือดอะไรการกินอาหารที่สมดุล เช่นพืชผักและโปรตีนดีต่อสุขภาพ การออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที การจัดการความเครียดด้วยโยคะหรือการพูดคุยและเลิกบุหรี่คือกรอบป้องกันที่ดีที่สุด การตรวจสุขภาพปีละครั้ง และปรึกษาแพทย์ เพื่อวางแผนสุขภาพเฉพาะบุคคล จึงเป็นขั้นตอนที่ฉลาดที่สุด คุณคิดอย่างไรกับความเชื่อมโยงระหว่างกรุ๊ปเลือดกับโรคร้ายเหล่านี้ มันเป็นแค่ความเชื่อทางสถิติ หรือมีหลักฐานที่แน่ชัด และถ้าเลือดของคุณมีลักษณะเฉพาะเราควรพึ่งพามันมากน้อยแค่ไหนเทียบกับไลฟ์สไตล์ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์นะครับ เราอยากฟังทั้งข้อตกลงและข้อโต้แย้งเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน